ครับ วันนี้เราก็จะมา สอนการทำมันฝรั่งอบชีสนะครับคือมัน gratin dauphinois ของ มันของชาวฝรั่งเศสครับ ครับเราก็จะมีส่วนประกอบก็จะมี มันฝรั่งไม่มี เทียม หอมใหญ่ ต้นกระเทียม มีนมมีครีม นะครับเริ่มแรกเราก็จะผัดกระเทียม หอมใหญ่ ต้นกระเทียม ผัดให้หอมครับไฟอ่อนครับไฟกลาง ไฟกลาง ผัดไปเรื่อยๆมันก็จะนุ่ม มันอ่อนครับผม ผัดไปเรื่อยๆครับแล้วก็คนอยู่ครับ ช่วงที่ระหว่างเราผัดเนี่ย เราก็จะมา ทำการ สไลด์มันว่าหั่นให้เป็นแว่นๆบางๆครับ ประมาณนี้นะครับ บางๆไม่ต้องหนามาก บางมากก็ไม่ดีครับแล้วมันเดี๋ยวมันจะเละ ถ้าหั่นไปจะหมดละมันเนี่ยเราก็จะหั่น แช่น้ำลงไปเลยครับเราไม่ต้องไปล้างมันมากนะครับเพราะว่ามันตอนนี้เราก็ต้องการให้มัน มียางความเหนียว รสชาติของมันอยู่ ถ้าเราไปล้างไปแช่น้ำนานจนแบบ รสชาติของเขาจะจืดจางไป ครับ อันนี้ครัว Uncle Jojnz นะครับสอนเองเลยครับ ทำขายในร้านครับ มันตัวนี้จะ เสิร์ฟได้หลายอย่างเสิร์ฟกับอกเป็ด เสิร์ฟกับมัน ทานกับ lamb หรือลูกค้าจะสั่งเป็น side dish สั่งเป็นมัน อบชีสอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราก็ ผัดจนได้ที่แล้วเราก็จะเอานมลงไป นมครับนมกับครีมอย่างละเท่าๆกันนะครับอย่าง ประมาณ200ครับ200กรัม200กรัม มีนมมีชีสนะครับ ครับ เราก็จะเคี่ยวไปกับเนี่ยต้นหอมต้นกระเทียมที่เราผัดอยู่เนี่ย จนมันเดือด มันก็เริ่มร้อนเริ่มเดือดแล้ว อันนี้ใบ bay leaf ที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนี่ย ใส่ไป2ใบนะครับ ไม่ต้องไปใส่มากใบกะลิบหรือใบหวานอันนี้เราก็ใส่ที่โรยไปเมื่อกี้นี่เป็น ผงนัทเมกนะครับแล้วก็ปรุงด้วยเกลือพริกไทย ไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับพริกไทยเดี๋ยวมันเราจะไม่สวย ครับ แล้วรอมันเดือดสักพักหนึ่ง นิดหน่อยเราก็จะเอา มันฝรั่งนี่เริ่มเดือดแล้ว มันฝรั่ง แบบที่เราซอยเนี่ยเราก็จะเอาเข้าไป ต้ม ในครีมที่เราเคี่ยวก็ เขาเรียกว่า เคี่ยว by half ครับ จะลดลงไปประมาณมีความข้นนิดนึงที่มันครีมกับนมเข้ากันดีแล้วเราก็จะเอามันเข้าไปใส่ไป แล้วก็เราก็จะทำการ อบไปในนั้นอ่ะ ฝาอบเราก็จะเอาผ้าที่มันเปียกๆน้ำอ่ะนิดนึงนะครับเอาปิดข้างบนเพื่อความร้อนมันจะขึ้นมาดูดความร้อนขึ้นมาจะระอุเท่ากัน มันจะทำให้มันข้างล่างกับข้างบนสุกเท่ากันแล้วก็ไม่ติดก้นไม่ไหม้ก้นนะครับ อันนี้ครับพอสุกประมาณเกือบ 70-80% เอาเราก็จะใส่พาร์เมซานชีสไป ใส่ไปเลยนะครับประมาณครึ่งถ้วย ประมาณ50 กรัมนะครับครึ่ง50 กรัม ต่อมัน โลครึ่ง ครับเราก็เคี่ยว ไปเรื่อยๆนะครับปิดฝาอีกรอบหนึ่ง เราก็เอานำผ้าอันนั้นครับมา ชุบน้ำแล้วก็ปิดให้มันระอุนิดนึงครับแล้วเราก็ทำการปิดไฟไว้ ประมาณ10 นาทีครับ10 นาทีแล้วก็ออกมาเนี่ยก็จะมาตักใส่แม่พิมพ์แบบนี้นะครับใส่ไปเลย แล้วก็เนี่ยขั้นตอนเนี่ยจะสุดท้ายแล้วแล้วก็โรยกูเยชีสครับกูเยชีสเป็นของชีสของฝรั่งเศสก็อร่อยโรยพาร์เมซานชีสแล้วก็ olive oil นิดนึงครับแล้วเราก็จะเข้าไปเตาอบ ไปประมาณ5 นาทีนี้ก็จะได้ประมาณนี้ฮะ เหลืองสวย พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟอร่อย Gratin dauphinois